หนึ่งหกนี่จักล้าน สิบแปดล้านติ เป็นหกศูนย์เนี่ย <laughs> อ่าสาธุเด้อปู่เด้อท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่วัดป่าบ้านมืด ขั้นได้ยินเสียงแม่ครู ที่ได้คารวะกราบไหว้ร่ำถวาย งวดนี้ ขอให้ปังปังสุผู้สุคนพร้อมกับ เอฟ ซี สายบุญนะคะอยู่ กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ เพราะว่า หลังจากที่แม่ครู่ฉลอง มหาเจดีย์รุ่นสิบเก้า สิบเก้ายอดปูน ค่ะฉายาสิบเก้ายอดนะคะ กาสิได้สร้างพระใหญ่นะคะพระใหญ่แต่ว่า เฮากับว่าท่านมีงบกสิเบิกวันนี้ล่ะ <laughs> มันยังยีนั่งแล้ว <laughs> อาบัดนี้ลำถวาย ปู่อนันตะวอนปู่ขอหวยตอนนะคะ เกือบมาบ่ท่านเนาะไม่ไงเตียงเนาะ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายทอนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทย บูชาเจ้าผู้ยศสูง
จักก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จักว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโพ ผู้ที่ครองบาดาลเสื่อมนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแต่ง ขอถวายกราบไหว้ วันเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละหง
ขอให้องค์นาคโพ
เปิดทิศ
เปิดทิศทางให้งามแจ้ง
ให้งามเจ
เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงโลกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญให้พอนำคุณคำ
เพราะว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมทำองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงให้ทั่วแดนทั่วทุกแผ่นไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานให้เป็น
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงพอ เพราะว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคร ชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจากโอนอ่อนถวายแล้วจังพรจังพรอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงพอ
ขอเสียงคนสิรวยแน่เร็ว
เอออย่าเงียบอ่ะ <laughs> เงียบแล้วคือคนสิว่าถือเลขนี่แหละคือคนว่าท่านใดใส่หนีนี่แหละเป็นจังไดบ่
อดเอา
<laughs> อดเอาปูว่าอดเอา หลังวันที่สิบหก ออกแท้ๆละสิบเจ็ดว่าสันว่า <laughs> เพราะว่าแม่ครู่ไปหาซื้อสิบเก้าเก้าเกตลอตเตอรี่บ่มีขายเดี๋ยวนี้มีบ่ เก้าเกตมีบ่ น่ะสิบเก้ามีบ่ เออเอาอยู่สัน <laughs> เพราะว่าแม่ครู่ได้อาญะนะคะได้ตั้งแต่สิบเจ็ดหมู่บ้านได้คักนะคะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอย่างละห้าสิบใบหมู่บ้านนี่เอาผู้ใดบ่ท่านหยิบจับเอาไว้เด้อ หนึ่งเก้าบ่ เออเจ็ดเก้าเออเอาไว้นั่นละสิได้แจ็คล้านยี่สิบสี่ล้านบ่โอ้แม่นอีหลียิ้ม สี่ใบบ่ได้ยี่สิบสี่เลย
ฝากเนื้อฝากตัวนะเด้อ
<laughs> ฝากนี่ฝากตัวนำเด้ออาจารย์สมจิตว่าอืม บ่ฝากก็สิได้ฝาก
ครับ
เนาะเป็นลูกหลานปู่ตาปู่ชีพขาวของเฮานำพาให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่
ครับผม
เพิ่นโพดภาย โพดภายหนึ่งหกนี่จักล้าน สิบแปดล้านติ โอ้หกสิบล้านไม่เอาเลย
เอา
<laughs> แม่เตียง สิบหกหกสิบล้านแล้วอะ อ้าวแล้วแต่สิเน้นตัว แล้วแต่สิเน้นตัวใดนะคะแต่ว่าที่แม่ครู่ยิบจับไว้ก็มี หนึ่งเจ็ดเพราะว่าเลขแม่ครู่มาหนึ่งกับมาหกนะคะติดหนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า แล้วก็อย่าลืมหนึ่งหกไว้นำเด้อ ค่ะ อย่าลืมเพราะว่าหนึ่งหกออกแล้วออกอีกได้ เพราะว่าแม่ครู่ฝันหน่อยแต่โม่ลืมตัวฝันว่าขี่รถอีเหลียสูตายหกหนึ่งหกหนึ่ง
ค่ะหกหนึ่งหก
ขี่รถหนีโจรโจรสิมาปนว่าซั่น <laughs> ขึ้นรถท่านนะคะหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่ง เมื่อคืน
ฝัน คิวอยู่
คิวอยู่เนาะ
หมู่บ้านนี่ไปห่างหมองนึงนะครับ เขามายืนถ่ายไม่ใช่คู่อยู่ตัว เอ ที เอ็ม
<laughs> เอาแม่นี่ดีเด้
หมอหนึ่งนั่งอยู่ในรถหมอหนึ่งเฝ้าตู้อยู่
แม่ครู่เขาได้เสียเงินเข้าตู้พอดีเข้าไปยืนอยู่แอบอยู่ ก็เลยว่าเขาคิดได้เนาะแม่ครู่ก็กดถือกดผิดก็เลยถือออกมาเลยบ่ได้เอาเงินเขา
ค่ะ
พอดีแม่ครู่ย่างหนีวิดแป๊บเขากันไปเลย
เพราะว่าเพราะว่าขี่รถสวนเล่นผมอยู่อยู่ตารางอยู่ใต้ห้าง
อยู่อยู่บิ๊กซีนะ
เพราะว่าคันรถคันนี้มันก็ฝ่าวแท้ว่าซั่น ที่เป็นว่า
พอแล้วก็บ่รู้ได้ว่าเขาไปดักอยู่หั่น
คิดว่าผู้นี้โทรบอกแล้วเขารู้โตเป่าแล่นมันขึ้นรถขับรถ
ผู้นี้ว่าคือเอาก็ขับรถผิดเลนเลยสินะ
จำไว้นะครับอยู่อยู่ห่างหมองใดหมองหนึ่งนะครับ
นี่ละระวังนะคะมี
รถบอล รถสีบอลท่อนบอลท่องซี
ท่อนท่องบ่บ่ท่อน
บอลท่องซีซีประตูนะครับ
เตือนเขาเอา
ระวังให้ดีนะครับ
เขาเอาแล้วเขาบ่ท่อนเด้อ <laughs> เขาเอาเบิด
รถสีบอลเงินโตโยต้าสีบอลบอลทองนะครับ
อ่า นั่นล่ะ
มีสองคนเด้อ สีทองจำไว้ได้ดีผู้ใดไปตู้
เดี๋ยวนี้
เอ ที เอ็ม ระวังให้ดีอยู่ห่างนะครับ
อืม บ่แล้วเราบ่ฮู้ซ้ำว่า
มันสิ คน เออคนคนหนึ่งมันที่ นั่งถ่าในรถคนหนึ่งไปแต่ฉกทรัพย์แล้วก็แล่นขึ้นรถไปใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว
นั่นล่ะ
จริงผมจะให้จับได้อยู่สองคนนี่ว่านี่ อืม
บางเทื่อบางที่เนาะเข้าบ่รู้ตัวเนาะไพ่
ว่า
อาณาเทียก็มียามามาไปจังซี่นะ อาณาเทียเขาก็บ่รู้ตัวเนาะกดเงินให้เขาหมดจังซี่นะ อ่าฟังต่อ วอนปู่ขอหวยต่อนะคะ อ่าอีก จาก ก่อนล่ำมือนี่หกก่อนเด้อ
แม่นเอาขอวอนปู่ขอหวยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งบ้านให้รวย